กลับหลังหันว่าไปช่วยคุณสนธิ ไปขึ้นเวทีคุณสนธิอย่างคุณจตุพรเนี่ยนะผมเนี่ยความรู้สึกจริงๆว่าผมก็นกเหมือนกันนะว่าเฮ้ย
อ่า
เราเคยสู้กับคุณสนธิมา
อืม
แล้วอยู่ๆขึ้นเวทีคุณสนธิเนี่ย ความรู้สึกมันบอกว่าเฮ้ยที่เราสู้กันมา ยาวเกือบยี่สิบปีเนี่ยเราผิดเหรอ ลึกๆของผมนะผมขอโทษนะผมไม่ได้ว่าว่าจตุพรหรือว่าใครแต่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเอง
น็อกเลย
นกเลยแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียว
คุณต้องกล้าที่ถ้าคุณเห็นว่าอะไรไม่ถูกต้อง แต่ว่าเมื่อคุณเปิดตัวตนอย่างชัดเจนว่า คุณไม่ได้แยแสการต่อสู้ของประชาชนเลยเนี่ย และจะมีประชาชนบ้าที่ไหนว่าเมื่อนักการเมืองอุ้มสมเนี่ยนะครับจับมือกับฝ่ายที่คุณชี้หน้าว่าเขาฆ่าคุณเวลาหาเสียงร้อยวันแรกนะครับไปแก้ไขกฎหมายสามารถฟ้องตรงศาลฎีกาคดีสลายการชุมนุมได้
อืม
ก่อนคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลวันเดียวก็ไปถอนกฎหมายออกมายังมีหน้าอ้างเรื่องการต่อสู้เรื่องคนเสื้อแดง
อืม
ไม่อับอายขายขี้หน้ากันบ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นนิดเดียวก็คือว่า
ครับครับ
คือผมเองก็เห็นว่าผมเนี่ยนะครับสะอิดสะเอียนกับไอ้คนพรรคนี้เต็มทีเหมือนกันนะ คือเนี่ยครับก็คือหมายความว่า คุณไม่รังเกียจอะไรคน
อ่า
นะครับคุณยังหลอกคนเขาได้นะครับจะไปแก้ไข กฎหมายเพื่อจะไปนะครับไปจัดการ
ครับวันนี้เรามาอนุญาต เล่าความลับกฎกรรมฐานให้ฟัง ภาพที่จตุพรกอดกับสนธิเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเขาสาธุสาธุมากเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม จตุพรกับ สนธิเนี่ยถือว่าเป็นจุดสลายการต่อสู้ของคนเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงหรือสายกรุงธนกับจักรีเนี่ย ต่อสู้มาเกือบถึงสองร้อยปีหรือประมาณตั้งที่รุนแรงก็คือตั้งแต่ปรีดีมาถึงทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ย องค์อิงเนี่ยสุดยอด เพราะฉะนั้นคนที่ เป้าหมายก็คือแดงกลับใจหรือแดงเอาเจ้าเนี่ยถือว่าคนที่เริ่มต้นอันดับแรกก็คือหนึ่งก็คือแลมโบ้สองก็คือภูมิใจไทยหรือเนวินเนี่ยถือว่าออกก่อนแต่เป็นคนที่เป็นหัวหน้าและแข็งแกร่งที่สุดในเสื้อแดงก็คือจตุพรใช่ไหม จตุพรกับอลิสมันเนี่ยถือว่าแรง ที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ว่าเหมือนกับ ขึ้นบัญชีดำไม่หมดสองคนเนี่ยแรงมาก วันนี้คนที่เป็นหัวหน้าสูงสุดกลับแล้วก็คือจตุพร ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่า อนุโมทนาและสาธุประเทศไทยจะก้าวสู่การสลายเสื้อนี่คือ นิมิตหมายอันดี แต่ตำนานที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจาก สิ่งแรกเลยคือเจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิต ท่านเป็นลูกพระเจ้าตากหลานรัชกาลที่หนึ่ง ท่านได้ถูกประหารในยุครุ่นที่สาม และท่านก็บรรลุเป็นพระเจ้าพระเจ้าหลังปีห้าสามเป็นต้นมาท่านบำเพ็ญเพียร ได้บรรลุเป็นพระเจ้าพระเจ้าและกลับมาสอน พระเจ้าตากและพระเจ้า พระยาพิชัยดาบหักให้เข้าใจกฎมนเทียนบาน เนี่ยพระเจ้าตากและพระเจ้ามนเทียนเข้าใจสัจธรรม จึง บรรลุธรรมตอนนี้เข้าอยู่ชั้นพรหมและท่านก็จะมาช่วยจักรี มาช่วยจักรีและมาช่วยรอสิบขึ้นครองราชย์ให้ลุล่วงไป นี่เป็นนิมิต ที่ดีในการที่ประเทศไทยสลายกลุ่มก็คือพระเจ้าตากท่านออกมาต่อไปนี้พระเจ้าตาก ก็พระเจ้าพระประกาศเลยว่า ใครที่ไม่เอาเจ้าจาบจ้วงเนี่ย คนที่จะปราบคือพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วแต่ก่อนพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นคนต่อสู้ตอนนี้พระเจ้าตากสินมาปราบเอง ส่วนสายพระกรรมฐานเนี่ยใครที่นอกรีดนอกรอยคนที่ปราบคือพุทธจารย์โตเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ในยุคนี้ ดังนั้นในวันนี้การต่อสู้ อาจจะเข้ายุคของการสลายเสื้อก็คือสัญลักษณ์ก็คือจตุพรกับ สนธิถือว่าเป็นนิมิตหมายดี วันนี้คนเสื้อแดง ก็จะไม่มีคนเสื้อเหลืองก็จะมีมันจะคนเสื้อส้มก็จะมี เสื้อเหลืองก็คือฝ่ายเนี่ยฝ่ายของสนธิเนี่ยก็จะเริ่มสลายเพราะนั้นเราต้องสร้างกลุ่มพลังใหม่ สร้างกลุ่มพลังใหม่กลุ่มนี้หนึ่งต้องรักชาติศาสนากษัตริย์สองต้องเอาเจ้าสามไหว้องค์พระให้ถูก คนเสื้อแดงเราใช้กรรมฐานหลวงปู่สุขไก่เถื่อน ซึ่งเป็นกรรมฐานเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์โตเป็นอาจารย์ของ พระเจ้าตากเป็นอาจารย์ของรอหนึ่งเนี่ย นี่คือทางรอดที่ประเทศไทยจะสลายกลุ่มและเข้าสู่สันติสุขต่อไป ดังนั้นสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาขออนุโมทนาในการที่จตุพรถือว่าเป็น คนเขาเรียกว่าเป็นคนที่สร้างกุศลอีกแรงหนึ่ง ดังนั้นใครเสื้อแดงยังต่อต้าน ยังแอนตี้ยังช็อกยังเนี่ย สิ่งที่ทำมาพวกเราทำผิดหมดเพราะเราถูกหลอก วันนี้เรามาเอาเจ้าก็คือประเทศไทยสลายกลุ่มวันนี้ขอให้เสื้อแดง กลับใจเอาเจ้า และพวกท่านก็จะเจริญมั่นคงร่ำรวยร่มเย็น ไม่ได้เป็นครอบครัวแตกแยก ลูกติดยาเสพติดนี่เป็นการสาปแช่งคนเหนืออีสานวันนี้เราจะสลายจุดนี้นี่คือทางรอดของประเทศไทยขอให้ทุกคนโดยเฉพาะเสื้อแดงทุกคนกลับใจเหมือนจตุพรและมุ่งมั่นรักชาติศาสนากษัตริย์และเอาเจ้าจันลงไว้ซึ่ง ประชาธิปไตยแบบหีบยานนี่คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศในยุคศิวิไลต่อไปสวัสดีครับ